สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูโอนะคะอ่าวันนี้ให้เด็กๆเตรียมหนังสือชุดกิจกรรมเล่มตัวเด็กนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ห้าค่ะ เด็กๆเจอแล้วยังคะหน้าที่ห้าลูก อ่าต่อไป เรามาดูคำสั่งกันค่ะ อวัยวะในร่างกายมีอะไรบ้าง คำสั่งเขียนพยัญชนะต้นให้สัมพันธ์กับภาพอวัยวะและเขียนคำตามรอยประ เขียนพยัญชนะต้นให้สัมพันธ์กับภาพอวัยวะและคำตามรอยประ ต่อไป ให้เด็กๆดูคำด้านบนนะคะที่เป็นแถบสีชมพู เด็กๆดูคำที่หนึ่งอ่านพร้อมกับคุณครูนะคะ สมอง คำต่อไปหัวใจ ต่อไปคำว่าปอด ต่อไปกระเพาะอาหาร เอาอีกครั้งหนึ่งนะคะคำที่หนึ่งสมอง คำต่อไปหัวใจ คำต่อไปปอดคำต่อไปกระเพาะอาหารหลังจากนั้นให้เด็กๆดูภาพด้านล่างนะคะ เด็กๆดูเด็กๆสังเกตสิคะว่าภาพด้านล่าง มีภาพอวัยวะอะไรบ้างคะ เด็กๆดูด้านบนค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าเป็นภาพอะไร อ่าถูกต้องค่ะเป็นภาพสมอง เด็กๆดูนะคะคำว่าสมองเขียนยังไง เด็กๆดูนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าด้านหน้า ตัวพยัญชนะอะไรที่หายไป ถูกต้องค่ะสอเสือที่หายไป เด็กๆดูนะคะคุณครูจะทำให้เด็กๆดูหนึ่งข้อนะคะ ให้เด็กๆเติมแบบนี้นะคะ หลังจากที่เด็กๆเติมสอเสือไปแล้วก็ให้จะมีคำด้านหลังให้เด็กๆเขียนตามรอยประด้วยนะคะเอาต่อไป เด็กๆดูภาพที่สอง เด็กๆดูค่ะที่คุณครูชี้เด็กๆทราบไหมคะว่าเป็นภาพอะไร ใช่ค่ะเป็นภาพคำว่าปอดเด็กๆทราบไหมคะว่าปอดตัวพยัญชนะตัวอะไรที่หายไป เด็กๆดูด้านบนได้เลยลูกว่าตัวอะไรที่หายไปเด็กๆก็นำมาเติมด้านหน้านะคะ ต่อไปเด็กๆดูด้านหลังค่ะ อ่ะ ตรงนี้เด็กๆเห็นไหมคะว่าเป็นภาพอะไร เป็นภาพอะไรคะลูกใช่ค่ะเป็นภาพหัวใจ เอาเด็กๆดูสิคะว่าคำว่าหัวใจตัวอะไรที่หายไปเด็กๆก็ดูด้านบนนะคะว่าตัวอะไรที่หายไปลูก ใช่ค่ะ หอหีบหายไปค่ะ ต่อไปเป็นภาพสุดท้าย เด็กๆคิดว่าเป็นภาพอะไรลูก ใช่ค่ะเป็นภาพกระเพาะอาหาร เด็กๆดูนะคะว่าตัวอะไรที่หายไปเด็กๆดูจากด้านบนได้นะคะว่า ตัวอะไรที่หายไป เมื่อเด็กๆเสร็จ แล้วให้เด็กๆเปิดหน้าถัดไปนะคะคือหน้าที่หก อ่าเด็กๆดูนะลูกหน้าที่หก อ่าเด็กๆดูคำสั่งด้านบน อวัยวะภายในมีหน้าที่อะไร คำสั่งระบายสีภาพหน้าที่ของอวัยวะให้สัมพันธ์กับภาพอวัยวะอีกครั้งค่ะระบายสีภาพหน้าที่ของอวัยวะให้สัมพันธ์กับภาพอวัยวะเอาเด็กๆดูภาพที่หนึ่งค่ะภาพที่หนึ่งคือภาพสมองเอาเด็กๆดูนะคะว่าสมองมีหน้าที่อะไรเด็กๆดูภาพด้านหลังค่ะภาพที่หนึ่ง สมองมีหน้าที่ในการคิด ภาพที่สอง วิ่งออกกำลังกายเด็กๆคิดว่าสมองมีหน้าที่ทำอะไรคะภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สองคะ ใช่ค่ะสมองมีหน้าที่ไว้คิดนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เด็กๆระบายสีภาพที่หนึ่งนะคะเพราะว่าสมองมีหน้าที่ในการคิดเอาดู ข้อถัดไปค่ะ ข้อถัดไป เอาเด็กๆดูภาพ เป็นภาพอะไรคะใช่ค่ะเป็นภาพหัวใจเอาเด็กๆดูนะคะว่าหัวใจมีหน้าที่ทำอะไร เอาเด็กๆดูภาพด้านหลังนะคะภาพที่หนึ่งหัวใจมีหน้าที่ในการเรียนหนังสือ ภาพที่สองหัวใจมีหน้าที่ในการหล่อเลี้ยงร่างกาย เด็กๆคิดว่าภาพไหนคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพที่เป็นคำตอบนะคะ ข้อถัดไปเป็นภาพ ปอด ปอดมีหน้าที่ทำอะไรคะภาพที่หนึ่งมีหน้าที่ในการหายใจสูดลมเข้าหายใจเข้าออกภาพที่สอง ปอดมีหน้าที่ในการวาดภาพระบายสี เด็กๆคิดว่าเป็นภาพไหนคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพที่ถูกต้องนะคะ ต่อไป ภาพสุดท้ายเป็นภาพกระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารมีหน้าที่ทำอะไรคะ เด็กๆดูนะคะ ภาพที่หนึ่งกระเพาะอาหาร จะมีหน้าที่เวลาเรารับประทานอาหาร กระเพาะอาหารมีหน้าที่ย่อยอาหารนะคะ ภาพที่สองกระเพาะอาหารมีหน้าที่ในการร้องเพลง เด็กๆคิดว่าภาพไหนคือหน้าที่ของกระเพาะอาหารคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพที่เป็นคำตอบนะคะ อ่าเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว ให้เด็กๆดูความเรียบร้อยนะคะว่าเด็กๆทำเรียบร้อยหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเจอกับกิจกรรมต่อไปนะคะ